เรามีภารกิจการจัดการดินและน้ำเพื่อเป้าหมายเศรษฐกิจเกษตรสร้างมูลค่า
พาณิชย์ก็เป็นการด้านตลาดนะคะ ส่งเสริมส่งเสริมผู้ประกอบการ
เราร่วมบูรณาการทุกภาคีเครือข่าย จึงเป็นแนวทางขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพตำบลนะครับ
ด้วยระยะเวลาก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าเราจะสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆนะครับ
กิจกรรมที่คุณครูบูรณาการเข้ากับแผนการจัดการเรียนรู้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สอดคล้องกับนโยบายของทางราชการคือกระทรวงสาธารณสุข
แนวทางหนึ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือการผลิตเกษตรที่เกี่ยวข้องกับทางอินทรีย์นะครับ ลดการใช้สารเคมีแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตรงนี้เองนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาต่อจิ๊กซอว์เข้ากับกินสบายใจ
สิบ ปีของการพัฒนาระบบอาหารเพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ด้วยเกษตรอินทรีย์ของเครือข่ายกินสบายใจ เดินทางมาพร้อมกับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายปลายทางเดียวกัน คือความสมดุลของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิสื่อสร้างสุข จับมือกับหลายภาคส่วน ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืน ให้แก่เกษตรกรกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัด Ubonratchathani
โครงการหรือว่ากิจกรรมนะคะที่ทางสถานีพัฒนาที่ดิน Ubonratchathani ได้ดำเนินการสนับสนุนร่วมกับเครือข่ายของกินสบายใจนะคะก็มีโครงการเกษตรอินทรีย์โดยใช้ระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือว่า พี จี เอส นะคะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ที่ทางเราจะได้ทำงานร่วมกันนะคะโดยกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็จะมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการสนับสนุนให้เกษตรกรนะคะได้มีการจัดการดินมีการปรับปรุงบำรุงดินนะคะให้สภาพของดินเนี่ยมีความเหมาะสมในการที่จะผลิตพืชในระบบอินทรีย์นะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีอาสาสมัครในพื้นที่ซึ่งก็คือหมอดินอาสานะคะซึ่งจะเป็นตัวแทนในพื้นที่ที่จะใกล้ชิดกับเกษตรกรนะคะฉะนั้นก็มีความเชื่อมั่นว่าเกษตรอินทรีย์ในจังหวัด Ubonratchathani ของเราจะเดินหน้าไปได้อย่างดีงามที่สุดค่ะ
การลดและป้องกันความเสี่ยงจากการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ด้วยองค์ความรู้ด้านการจัดการดิน พืช น้ำ ตลอดจนโรคพืชและแมลงต่างๆ ทำให้เกษตรกรบางรายสามารถปรับตัวรับมือกับปัญหาได้ และมีบทเรียนแบ่งปันแก่เพื่อนๆเกษตรกรด้วยกัน จากนั้นได้เตรียมเข้าสู่กระบวนการตรวจรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบ พี จี เอส เพื่อให้ผลผลิตได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะก็ได้มีความร่วมมือกับทางโครงการกินสบายใจนะคะซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสอง หน่วยงานนะคะที่พยายามขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการอาหารเพื่อสุขภาวะ และนอกจากนั้นมหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นคณะกรรมการเพื่อรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์กินสบายใจ พี จี เอส รวมถึงมีการเก็บข้อมูลในเรื่องของความรอบรู้ด้านอาหาร จากทั้งในส่วนของเกษตรกร นักเรียน และก็ผู้บริโภค ให้ทุกคนทุกภาคีเครือข่ายได้เห็นเป้าหมายร่วมกัน มีจุดมุ่งหมายร่วมกัน ในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของอาหารสุขภาวะ รวมถึงการขับเคลื่อนและต่อสู้เรื่องของโลกร้อนหรือ climate change นอกจากนั้นเรายังมีความพยายามในส่วนของการผลักดันเพื่อให้เกิดสถาบันเกษตรอินทรีย์ขึ้นที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
เมื่อผลผลิตเกษตรอินทรีย์ผ่านการรับรองมาตรฐานแล้ว ตลาดที่ยอมรับทั้งความไม่ต่อเนื่อง และความหลากหลายของสินค้าในระยะเริ่มต้น ได้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะจะเป็นเสมือนห้องเรียนที่ทำให้เกษตรกรเริ่มมีรายได้ไปพร้อมกับการเรียนรู้ความต้องการของผู้บริโภค และนำความรู้นั้นย้อนกลับมาพัฒนาการผลิตของตัวเอง ซึ่งห้างสุนีได้เปิดพื้นที่นั้นให้เครือข่ายเกษตรกร
ทางห้างสุนีทาวเวอร์นะคะ ได้มองเห็นถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกร และมองว่าเกษตรอินทรีย์สามารถยกระดับได้นะคะ และอยากยกระดับอาชีพเกษตรกร ให้มองว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง โดยเราได้ร่วมทำงานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เป็นคณะกรรมการในการตรวจแปลง สนับสนุนพื้นที่ในการทำกิจกรรม คือเรามองว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันทำยากก็ต้องใส่ใจ แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเราจะไม่มีตลาดในการขาย เราเลยเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรนะคะนำสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่เราตั้งใจทำมาขายให้กับผู้บริโภคโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง และสนับสนุนพื้นที่ในการจัดกิจกรรมงานอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเปิดช็อปกินสบายใจให้ลูกค้าได้มาช็อปกันได้ทุกวันที่ห้างสุนีค่ะ
เมื่อมาถึงปลายทางของห่วงโซ่อาหาร กลับพบว่าสิ่งที่ท้าทายเรา คือความรอบรู้ หรือความฉลาดบริโภคของผู้บริโภค ที่ต้องเลือกกินสิ่งที่ดีต่อทั้งสุขภาพ และเชื่อมโยงพลังของอาหารการกินของตัวเอง กับปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งความรู้และทักษะเหล่านี้ต้องเริ่มต้นสร้างตั้งแต่วัยเยาว์ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือโรงเรียน รวมทั้งสร้างทางเลือกอื่นๆ เพื่อให้ผู้บริโภคในสังคมมีทางเลือกมากขึ้น
การร่วมมือกันหลายๆภาคส่วนของตำบลคูเมืองนะคะ ก็จะเกิดเป็นสภาพลเมืองอาหารตำบลสุขภาวะ เพื่อที่จะให้เกิดการต่อยอดในการสร้างสุขภาวะ ทั้งในโรงเรียนในชุมชนมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะ ให้เด็กได้เรียนรู้ในแปลงเกษตรนะคะ เชิญชวนชุมชนให้เกษตรกรได้ผลิตแล้วก็ปลูกเพื่อนำเข้าสู่โรงครัวโครงการอาหารกลางวันปลอดภัยของเรานะคะ นอกจากเข้าสู่โรงครัวแล้วก็มาจำหน่ายที่ตลาดแล้วก็ร่วมกับเด็กๆนักเรียนที่มีผลผลิตในโรงเรียนก็เอามาจำหน่ายด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะคะ กับผู้ที่บริโภคที่สนใจในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ
คณะกรรมการอาหารจังหวัดเนี่ยเราทำงานมายาวนานมากนะคะ เกือบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็พอมาช่วงนี้ค่ะมันมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเกิดปัญหาโรค เอ็น ซี ดี นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ แต่เป็นทั่วโลกจากการประชุมกันแล้วก็ลงความเห็นของคณะกรรมการร่วมกัน แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราจะพยายามทำก็คือเอาเมนูอาหารที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบล ก็คือก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บหนึ่งชามเวลาทานเข้าไปเนี่ยโซเดียมมันสูงมากนะคะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามาจัดการเรื่องของตรงนี้ก่อนเป็นเมนูแรก ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ของก๋วยจั๊บลดโซเดียม
แรกเริ่มเลยก็เป็นการชวนของคณะกรรมการอาหารจังหวัด หลังจากที่เราได้ความรู้จากการที่เราไปร่วมโครงการ ก็ตระหนักมองถึงว่าความเกิดโรคของลูกค้าที่ได้มาทานอาหารเนี่ยเกิดจากการทานอาหารจริงๆ ซึ่งก็เลยมองดูว่าเป็นแบบเป็นทางเลือกของลูกค้าที่จะสามารถดูแลสุขภาพ แล้วก็มีเมนูทางเลือกสำหรับลูกค้านะคะ
โลกรวน ภัยพิบัติมีความถี่และรุนแรงมากขึ้น ทั้งความอดอยากหิวโหย และการบริโภคที่ล้นเกิน ล้วนเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน โลกจึงวางเป้าหมายไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และบ้านของเราจังหวัดอุบลราชธานี ก็คงมีหมุดหมายที่ไม่ต่างกันมากนัก การร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน จึงเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาในทุกระดับ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายปลายทางของเรา Ubonratchathani เมืองแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน